เป็นคนขับ Grab กับทาง Grab โดยตรงนะครับ เดี๋ยวก็สรุปไปพร้อมกันเลยว่าขั้นตอนเนี่ยมีอย่างไรบ้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็สมัครง่ายกว่าเดิมมาก เนื่องจากบางคนเนี่ยก็ เข้ามาลองขับแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบก็ออกไป แต่อย่างหนึ่งครับไม่ว่าจะทำอะไรผมแนะนำว่าให้ลองขับสักอาทิตย์หนึ่ง จะได้รู้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสมัครไว้ไม่ขับเลย หรือว่า ขับแค่1งาน2งานแล้วก็เลิกไปเลย บางทีเนี่ย การทำอะไรนิดเดียวเนี่ยมันยังไม่รู้ครับว่า มันจะถูกจริตกับเราหรือเปล่า โดยตรงนี้ครับ ข้อ 1 สมัครเป็น partner กับคนขับ Grab ทางเว็บไซต์ โดยการสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ จะทิ้งลิงก์คลิก วิดีโอในการสมัครนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราฟังสำหรับการสรุปขั้นตอนการสมัครเป็น partner กับ Grab ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมเนี่ยจะเตือนให้กดคลิกลิงก์สมัครอีกทีหนึ่งเพื่อทำภารกิจแล้วก็จะได้รับโบนัสสำหรับคนขับใหม่ด้วย ก็อย่างที่บอกไปเนาะ ขั้นตอนแรกเลยครับ สมัครโดยการสมัครเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคนขับ Grab นะฮะโดยก็จะมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับขับรับคนขับส่งอาหารก็จะอยู่ในหมวดของ มอเตอร์ไซค์ก็มีส่วนรถ4ล้อครับ ก็คือรถบ้านนั่นเองนะฮะ โดยปัจจุบันเนี่ยก็สมัครได้ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่นะครับพี่ๆแท็กซี่ก็ได้รวมถึงรถยนต์รถ SUV หรือรถ4ล้อที่เป็นขนาดเล็กก็มีหมดสำหรับ grabcar หรือว่า Grab Just Grab ก็มีเช่นกันโดยเราจะเตรียมเอกสาร แป๊บเดียวครับแล้วก็มีวิธีการสมัครเนี่ยทั้งส่งออนไลน์แล้วก็ไปส่ง กับทาง Grab ที่เขามาเปิดรับสมัครในแต่ละพื้นที่โดยตรงนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะมีวิธีแตกต่างกันออกไปแต่เอกสารเนี่ยก็จะใช้เหมือนกัน โดยข้อที่2ครับ ถ้าเราเนี่ยเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยหรือว่าเงื่อนไขเนี่ยเรามีอยู่แล้วไม่ยากเลยตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอายุ18ปีขึ้นไปมีใบขับขี่รถยนต์เรียบร้อย1ปีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือมีขับรถมาแล้วนะครับมีใบขับขี่อยู่แล้วเนี่ย1ปีก็ส่งไปใช้งานได้รวมถึงบัตรประชาชนเอกสารที่เขาต้องการต่างๆนะครับเราก็ส่งการสมัครผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ได้เลยแล้วก็ขั้นตอนที่3ครับศึกษาวิธีการรับงานและมาตรการต่างๆผ่าน Grab Academy คือประเด็นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนว่าใช้แอปพลิเคชันยังไงแต่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับทาง Grab เนี่ยเขาก็มีการลดขั้นตอนครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะขับก่อนแล้วก็มาเรียนเสริมได้ในหมวดบางจุดก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับให้สอดคล้องกับในปัจจุบันโดยของผมเนี่ยตอนที่ขับครับก็ สอบถามไปว่าอ้าวแล้วบางตัวผมไม่จำเป็นต้องเรียนหรอเขาบอกว่าบางตัวมีการลดหย่อนผ่อนผันแล้วก็มาเรียนเสริมได้ที่สำคัญครับถ้าเราเนี่ยสมัครผ่านแล้วเราก็เตรียมตัวลุยได้เลยเช็คความพร้อมของเราครับว่า รถเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมรับผู้โดยสารไหมและตัวเราเนี่ยพร้อมที่จะรับงานไหมนั่นเองครับและการศึกษาการใช้แอปพลิเคชัน Grab Academy เนี่ยก็ไม่ยากเลยครับเราก็จะเรียนทีละหัวข้อว่างก็เรียนนะครับ ส่วนถ้าตัวไหนอยากมาเรียนเสริมก็มาคลิกเรียนทีหลังก็ได้เช่นกันโดยจริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำอัลบั้มไว้ทั้งหมดเลยนะครับว่าคนไหนอยากจะมา อ่านหรือว่ามาฟังเพิ่มเติมนะครับในบางจุดที่เราเนี่ยจะเอาไปพัฒนาหรือว่าเอาเป็นทริคในการที่เราเนี่ยจะไปขับ รับจ็อบได้และขั้นตอนที่4ครับในกรณีที่เราเนี่ยสมัครผ่านแล้ว เราก็จะมีการเติมเงินค่าสมัครแพ็กเกจที่เลือกไว้นะครับกรณีอย่างที่บอกว่าบางตัวเนี่ยเงื่อนไขจะต่างกันนิดหน่อยครับอย่างปัจจุบันเนี่ยคาดว่าจะมีเงินให้ทั้งหมด100บาทนะครับถ้ากรณีที่คุณขับเพราะว่าบางคนอย่างที่บอกไปครับว่าสมัครแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองขับก็มีครับหรือว่าแบบไม่ได้มาติดตาม เห็นฟังคลิปจบแล้วเนี่ยพอทิ้งระยะไว้ 2-3 วันครับบางทีเนี่ยมันตรงกับหยุดยาวหรือตรงกับหยุดวันเสาร์อาทิตย์กลายเป็นว่าพอผ่านแล้วก็ไม่ได้ลองมาขับสักทีนะครับและ5นะครับ Grab ส่งตรวจเอกสารนะครับทาง Grab ก็จะตรวจให้เรียบร้อยนะครับอย่างของผมเนี่ยแค่ส่งไปปุ๊บผ่านแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับโทรมา confirm งานว่าพร้อมขับแล้วนะครับเริ่มใช้งานได้ทันทีแล้วถ้าติดตรงไหนเนี่ยก็สอบถามเขาได้เลยนะครับและยังมีกิจกรรมให้ทำสำหรับการขับใหม่อย่างที่บอกไปครับว่าสำหรับ คนขับมือใหม่เนี่ย Grab เขาจะพยายามผลักดันให้ออกไปขับตอนแรกแล้วก็จะมีโบนัสให้นะฮะเป็นรอบทำภารกิจให้สำเร็จนะฮะอย่างเช่นพวกของมือใหม่นะครับได้เป็น500เป็น 1,000 ซึ่งถ้าทำแค่ช่วงแรกอาทิตย์แรกนะครับอย่างเน้นย้ำเลยว่าอาทิตย์แรกเนี่ยเราพร้อมปุ๊บนะครับผ่านปั๊บเนี่ยเราควรจะขับต่อเนื่องให้รู้ครับว่า 1 ขับแล้วเนี่ยมันถูกจริตกับเราไหมอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้รู้ตัวเองว่า มันไม่ชอบเพราะอะไรอย่าขับแค่1ครั้งหรือ2ครั้งแล้วก็เลิกไปเลยนะฮะฟังหลายคนมาเยอะเห็นคนอื่นเขาแชร์กันเยอะไม่คุ้มบ้างคุ้มมั่งได้กำไรเป็น 4-5 หมื่นเขาทำกันยังไงอย่างน้อยๆครับสมัครแล้วเนี่ยควรจะลองทำสักนิดก็ยังดีครับไม่ว่าจะทำอะไร ในธุรกิจเราหรือในโลกของเราเนี่ย มันจะมีคนเก่า ออกมานะครับแล้วก็ออกไปเสมอคนใหม่ก็จะผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆร้านอาหารคนขับก็เช่นกันครับ ที่เราเห็นขับกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นทั้งคนเก่านะครับไม่เห็นไปแล้วคนใหม่เข้ามาจอยเป็นรุ่นใหม่รุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4แต่สุดท้ายครับใครจะอยู่ ไหวใครจะหาทริคกับตัวเองเจอเพราะว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มเลยมันอยู่ไม่ได้ยังไงมันก็จะหายไปแต่จากที่ผมสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวยุโรปอเมริการวมถึงเอเชียเนี่ยแอปพลิเคชันอื่นเขาก็ยังพออยู่ได้นะครับเราก็ยังเห็นโลกยุคใหม่ที่มีการขับ Grab หรือ Delivery แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยขับแล้วหรือกำลังจะมาขับเนี่ยลองศึกษาตัวเองเป็นอันดับแรกในความพร้อมในการขับ และ การขับแบบไหนที่มันจะพัฒนาตัวเรา มันก็จะเป็น step อย่างผมเนี่ยตอนแรกในการสมัครเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ครับ ฟังมาเยอะอ่านมาเยอะ เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยครับหลายคนเนี่ยก็เคยใช้บริการนะฮะพี่ Grab มาก่อนพอไปถามมั่งแหละเฮ้ย ขับได้ไหมบางคนผมก็เห็นเขาก็บอกว่าขับไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับแต่พี่ก็ขับมาแล้ว6ปีผมก็ แบบนี้ กันซีนเราหรือเปล่านะครับก็แซวๆกันไปลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกันไว้ว่าสมัครแล้วเนี่ย ผ่านวันไหนเราจะได้เตรียมพร้อมนะครับ7วันแรกนะครับ ไปสมัครแล้วก็เตรียมพร้อมขับเอาให้เต็มที่ครับจะได้รู้ว่าเราเนี่ย เหมาะกับเราไหมแล้วก็เราก็จะได้โบนัสสำหรับคนขับใหม่นะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยโบนัสของคนขับใหม่เนี่ยได้มาก็คุ้มแล้วครับหลายพันเนาะ โอเคได้เจอกันครับ